สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะจ๊ะพี่จ๋ากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ พี่ๆค่ะพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนยังไงนะจ๊ะพี่จ๋าแล้วภาพไม่ชัดยังไงนะจ๊ะพี่ไลน์หาหนูได้เลยนะคะพี่เบอร์โทรหนูจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะคะ 0840659180 จ้ะพี่คะเบอร์โทรกับเบอร์ add ไลน์นะคะหนูใช้เบอร์เดียวกันนะคะพี่รบกวนฝากลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะคะกดถูกใจกดติดตามให้หนูด้วยนะคะมาจ้ะพี่จ๋าเรามาดูกันที่องค์แรกจ้ะองค์แรกจ้ะพี่จ๋าจะประเดิมด้วยเป็นมีดจ้ะพี่นะคะ เป็นมีดปอกไม้อย่างนี้จ้ะพี่นะคะ ตามสภาพนะคะพี่เป็นปอกไม้แล้วก็คั่นเชือกเก่าๆตามสภาพจ้ะรายการนี้นะคะพี่นะคะ หนูขอไว้ที่ 1,500 บาทจ้ะสภาพมีดด้านในจ้ะพี่สภาพบ้านขอโทษจ้ะสภาพมีดด้านในจะเป็นอย่างนี้จ้ะเขาบอกว่าเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะพี่เป็นปลายแหลมนะคะพี่ดูความเก่าของมีดนะจ๊ะ พี่ดูความเก่าของมีดจ้ะพี่นะคะเล่มนี้นะคะพี่รายการนี้ 1,500 บาทจ้ะ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะภาพไม่ชัด add ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมจ้ะนะคะ เก่าๆสวยๆอย่างนี้จ้ะพี่นะคะตามสภาพเลยนะคะ ขอไว้ที่ 1,500 บาทจ้ะพี่นะคะ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่เป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะคะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่จ๋านะคะ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ส่วนรายการนี้จ้ะอันนี้จะเป็นพระบูชาองค์เล็กนะจ๊ะพี่จ๋านะคะเป็นพระบูชาองค์เล็กนะจ๊ะพี่อันนี้หนูไม่ทราบว่าเป็น เนื้อเทียนชัยหรือเปล่านะจ๊ะพี่นะคะ เป็นหลวงปู่ทิมนะจ๊ะพี่นะคะ ตามสภาพนะคะพี่ตามสภาพนะคะพี่อันนี้หนูขอไว้ที่700 บาทพอจ้ะ รายการนี้นะคะพี่ใต้ฐานนะคะใช้บีบแต่ รายการนี้นะคะพี่ขาจะเป็นขุนแผนอยู่ใต้ฐานนะคะจะมีขุนแผนอยู่ใต้ฐานนะคะพี่ขานะคะเขียนว่าหลวงปู่ทิมนะคะรายการนี้700 บาทหน้ากว้างจะอยู่ที่ประมาณ หน้ากว้างจะอยู่ที่ประมาณ2เกือบ3 นิ้วนะคะพี่ประมาณ เกือบ3 นิ้วนะคะพี่ขานะคะ2 นิ้วครึ่งมั้งคะพี่อ๋อ2 นิ้วครึ่งจ้ะพี่2 นิ้วครึ่งส่วนความล็อกข้างล่างด้วยส่วน ความสูงจะอยู่ที่ประมาณ3 นิ้วครึ่งจ้ะพี่จ๋านะคะรายการนี้นะคะพี่700 บาทจ้ะพี่เห็นไหมใต้ฐานจะมีขุนแผนหลวงปู่ทิมนะจ๊ะพี่ชัดไหมถ้าไม่ชัดพี่ไลน์พี่ขอภาพเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ เป็นขุนแผนปู่ทิมนะคะพี่ไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้อเทียนชัยหรือเปล่านะคะพี่นะคะถ้าพูดผิดประการใดต้องขออภัยคุณลูกค้านะคะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะอันนี้จะเป็นตะกรุดจ้ะพี่เป็นตะกรุดนะคะพี่พร้อมเหรียญปู่เอี่ยมนะจ๊ะเป็นตะกรุดพร้อมเหรียญปู่เอี่ยมรายการนี้600 บาทจ้ะพี่นะคะสวยงามมากจ้ะพี่นะคะ เก่าๆสวยๆอย่างนี้นะจ๊ะพี่นะคะตามสภาพนะคะพี่รายการนี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะเป็นเหรียญพร้อมตะกรุดปู่เอี่ยมนะคะ600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะเป็นตะกรุดเก่าไม่ทราบที่จ้ะมาในกรอบอย่างนี้จ้ะพี่รายการนี้500 บาทพอจ้ะ หนูไม่ทราบว่าที่ไหนนะคะพี่นะคะมีห่วงให้2ห่วงอย่างนี้จ้ะพี่นะคะตามสภาพนะคะพี่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะเบี้ยแก้จ้ะพี่ มีเสียงดิ่งๆอยู่ด้านในนะคะพี่นะคะ เบี้ยแก้นี้ขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่นะคะตามภาพจ้ะพี่นะคะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ไม่ทราบว่าเบี้ยแก้อะไรนะคะพี่ได้มาสภาพนี้จ้ะพี่นะคะ ได้มาแบบนี้จ้ะไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไรสร้างนะคะพี่ตามสภาพนะคะพี่นะคะ มีห่วงข้างๆอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ ตามภาพค่ะพี่นะคะรายการนี้นะคะพี่หนูขอไว้ที่700 บาทจ้ะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าหลวงพ่อทวดองค์เล็กจะน่ารักมากจ้ะพี่นะคะ เป็นหลวงพ่อทวดองค์เล็กกันจ้ะพี่จ๋าราคานี้นะคะพี่หนูขอไว้ที่600 บาทจ้ะเป็นเนื้อว่านนะคะพี่น่ารัก เหมาะสำหรับตั้งหน้ารถก็ได้นะคะพี่ หน้ากว้างอยู่ประมาณนิ้วครึ่งนะจ๊ะพี่เป็นนิ้วครึ่งนะคะพี่ส่วนความสูงก็ประมาณ2 นิ้วจ้ะพี่ความสูงประมาณ2 นิ้วนะคะพี่รายการนี้หนูขอไว้ที่600 บาทจ้ะ รายการนี้หนูขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ตามสภาพนะคะ เป็นพ่อทวดองค์เล็กนะจ๊ะพี่นะคะสวยงามมากจ้ะพี่นะคะ รายการนี้600 บาทจ้ะพี่นะคะ ภาพไม่ชัดพี่อะไรนะคะพี่เนี่ยเห็นไหมตั้งบนฝ่ามือจะอยู่ที่ประมาณนี้จ้ะนะคะ พี่อะไรขอภาพเพิ่มเติมได้เลยจ้ะพี่ 0840659180 600 บาทจ้ะ ลูกสะกดจ้ะพี่ไม่ทราบที่จะ500 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นลูกสะกดเก่าไม่ทราบที่นะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะปิดตาจ้ะอันนี้ไม่ทราบปิดตาที่ไหนจ้ะพี่600 บาทจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะไม่ทราบว่าปิดตาที่ไหนนะคะพี่ใต้ฐานมีรอยจานนะคะพี่ใต้ฐานมีรอยจานนะคะพี่เป็นพระปิดตาเก่าไม่ทราบที่นะจ๊ะพี่เหมามาได้นะคะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะปิดตาเก่าไม่รู้ที่จ้ะส่วนองค์นี้จ้ะพี่จ๋าเขาบอกว่าเป็นปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยจ้ะพี่600 บาทจ้ะ เนี่ยค่ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะคะพี่ตามสภาพนะคะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้าอันนี้ใช่ชูชกหรือเปล่าที่ก็ไม่แน่ใจนะคะพี่รายการนี้500 บาทจ้ะนะคะ เป็นฤาษีนะคะ มีรอยจานนะใต้ฐานมีรอยจานนะคะพี่นะคะ รายการนี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะสำหรับฤาษีจ้าส่วนรายการนี้จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นหลวงพ่อกลวยจ้ะ พร้อมตะกรุด3 ดอกจ้ะพี่รายการนี้500 บาทจ้ะด้านหลังยังมีตะกรุด3 ดอกนะคะ ส่วนด้านหน้าจะเป็นภาพหลวงพ่อกลวยจ้ะพี่รายการนี้500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นแหวนเชือกถักจ้ะพี่ แหวนเชือกถักวงนี้หนูขอไว้ที่500 บาทจ้ะพี่นะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่นะคะ เก่าๆสวยๆจะพี่ตามสภาพเลยนะคะพี่นะคะได้มาสภาพนี้นะจ๊ะรายการนี้จะพี่หนูขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะเป็นแหวนเชือกถักจ้ะส่วนรายการนี้นะคะพี่ขาเป็นพระกิ่งจ้ะพี่เป็นพระกิ่งนะคะพี่ขาเป็นกิ่งหลวงปู่ทิมนะคะพี่นะคะตามสภาพนะคะพี่จะอาจจะมีตำหนิบ้างนะคะพี่เพราะว่าเป็นพระเหมามาได้นะคะพี่ขานะคะเขียนว่าพระกิ่ง เขียนว่าหลวงปู่ทิมนะคะพี่น่าจะเป็นกิ่งชินบัญชรนะจ๊ะพี่นะคะ ด้านหน้านะคะพี่นะคะ ด้านหน้าเขียนว่ากิ่งน้ำบัญชรนะคะ พี่นะแต่ว่า มันจะเป็นตรงนี้นิดนึงเลยอ่านไม่ ภาษาอาจจะไม่เต็มนะคะ พี่เพราะว่าตัวอักษรอาจจะไม่เต็มเพราะว่าจะเป็นตำหนิตรงนี้รู้แต่ข้างหลังว่าเป็นน้ำบัญชรจ้ะพี่นะคะ ตามสภาพนะคะ พี่เพราะส่วนตัวแม่ค้าเองก็ได้มาสภาพนี้จ้ะรายการนี้นะจ๊ะพี่แม่ค้าขอไปที่ 1,000 บาทจ้ะ ราคานี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,000 บาทปลายทาง50 บาทพี่ขาใต้ฐานจะมีพระอยู่3องค์นะจ๊ะ พี่ใต้ฐานจะมีพระอยู่3องค์นะคะ พี่นะคะสวยงามมากจ้ะพี่จ๋านะคะ ตามสภาพจ้ะพี่นะคะขนาดไลฟ์อยู่ยังดูเลยจ้ะพี่นะคะ อันนี้เป็นพระหมองมาได้นะคะ พี่นะคะ ใต้ฐานจะมีพระอยู่3องค์นะคะ พี่เป็นขุนแผนปู่ทิมนะคะ พี่นะคะ เป็นพระกิ่ง น้ำบัญชรนะคะ พี่เขาทำมาจากเนื้อผงพายนะคะ พี่ขานะคะ เป็นของหลวงปู่ทิมนะจ๊ะพี่ รายการนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะพี่ รายการนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,000 บาทปลายทางนะคะ พี่ขาค่าจะส่งอยู่ที่บ้านละ50 บาทนะคะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าสนใจองค์ไหนภาพไม่ชัดคุณลูกค้าแอดไลน์จ้ะพี่จ๋า 0840659180 นะคะ พี่นะคะ ทางร้านจัดโดยขนส่งทางไปรษณีย์จัดส่งด่วนให้ทุกรายการเลยนะคะ พี่นะคะ พี่ๆปลายทางค่ะ รับสินค้าด้วยนะคะ อันนี้กฎหมายมาใหม่นะจ๊ะพี่จ๋านะคะ อันนี้ 1,000 บาทนะจ๊ะพี่ ส่วนรายการนี้จ๊ะพี่จ๋าจะเป็นอาสังกระจายจ้ะพี่จะเป็นสังกระจายหลวงปู่ทิมนะจ๊ะพี่นะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อเทียนชัยจ้ะพี่จ๋าด้านนั้นจะเป็นขุนแผนปู่ทิม1องค์จ้ะพี่นะคะ รายการนี้นะคะ พี่หนูขอไว้ที่900 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นเนื้อเทียนชัยนะคะ คุณลูกค้าเป็นเนื้อเทียนชัยกับพี่ขารายการนี้ขอไว้ที่900 บาทจ้ะ รายการนี้ขอไว้ที่900 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นหลวงปู่ทิมสังฆจายนะคะ พี่นะคะ ใต้ฐานจะเป็นขุนแผนหลวงปู่ทิม1องค์นะจ๊ะพี่นะคะ ตามสภาพนะจ๊ะพี่ อันนี้ขอไว้ที่900 บาทจากคุณลูกค้าจ้ะปลายทาง50 บาทนะจ๊ะพี่ พร้อมโอนจะส่งสินค้าฟรีจ้ะ แป๊บนึงนะจ๊ะ อันนี้เขาเรียกว่าหนุมานจ้ะพี่นะคะ แต่แม่ค้าไม่ทราบว่าทำมาจากอะไรนะคะ พี่ส่วนตัวเองแม่ค้าได้มาสภาพนี้จ้ะรายการนี้700 บาทจ้ะ รายการนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทนะจ๊ะพี่ตามสภาพนะจ๊ะพี่นะคะ ไม่ทราบว่าทำมาจากอะไรนะคะ พี่นะคะ ได้มาสภาพนี้จ้ะรายการนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าส่วนอันนี้จะเป็นสมเด็จก้อนจ้ะพี่จ๋า1ก้อนจะมี6องค์จ้ะพี่700 บาทเช่นกันจ้ะเนี่ยค่ะ ตามสภาพนะจ๊ะคุณลูกค้านะคะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นหลวงปู่โต๊ะจ้ะพี่หลวงปู่โต๊ะนะจ๊ะ600 บาทจ้ะ มาในกรอบพลาสติกเก่าๆนะคะ พี่คุณลูกค้าจ๋านะคะ สวยงามมากจ้ะพี่700 บาทขอโทษจ้ะพี่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ตะกรุดคู่จ้ะพี่700 บาทจ้ะนะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ เป็นตะกรุดคู่นะคะพี่รายการนี้ขอไว้ที่700บาทปลายทาง50บาทจ้ะ ส่วนรายการนี้นะคะพี่ขายจะเป็นพระปุหนังจะพี่600บาทจ้ะนี่ค่ะ เป็นพระกุพระปุหนังนะคะพี่ไม่ทราบกุไหนนะคะ600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะ ส่วนรายการจะเป็นพระพรหมจะพี่500บาทจ้ะพี่นะคะ ด้านหลังจะมีตะกรุดนะคะพี่แล้วก็มีจีวรแล้วก็เป็นรอยเป็นยันหรือเปล่านี่ก็ไม่แน่ใจนะคะพี่นะคะ รายการนี้500บาทปลายทาง50บาทจ้ะ ขุนแผนปุทิมจ้ะพี่สวยงามมากจ้ะด้านหลังก็จะเป็นหนุมานหลวงปู่ทิมนะจ๊ะ ด้านหลังจะเป็นหนุมานปู่ทิมนะคะพี่รายการนี้นะคะหนูขอไว้ที่500บาทจ้ะพี่ รายการนี้ขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่นะคะ ด้านหลังจะเป็นหนุมานปู่ทิมนะคะพี่ด้านหน้าจะเป็นขุนแผนนะคะส่วนรายการนี้เช่นกันจะพี่จ๋าได้มาคู่กัน2องค์นะคะพี่นะคะ ด้านหลังจะเป็นขุนแผนปู่ทิมองค์เล็กจะพี่จ๋านะคะซื้อ1องค์ได้เกือบ2องค์เลยนะคะพี่500บาทเช่นกันจะพี่นะคะปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะคะพี่พร้อมโอนจัดส่งสินค้าให้ฟรีนะจ๊ะคุณลูกค้านางพญาจะพี่500บาทเช่นกันจะพี่นะคะ เก่าๆสวยๆอย่างนี้เลยนะคะพี่นะคะอันนี้ไม่ทราบว่าพิมพ์อะไรนะคะพี่ได้มาสภาพนี้จะพี่500บาทจ้ะ เหรียญปู่เอี่ยมจะพี่รายการนี้500บาทเช่นกันจะพี่นะคะ ปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะคะพี่พร้อมโอนจัดส่งสินค้าให้ฟรีนะคะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะจ๊ะส่วนรายการนี้จะเป็นเต่าไม่ทราบที่จะพี่500บาทจะพี่นะคะ เป็นเต่าเก่าๆนะคะพี่ไม่ทราบที่นะคะพี่ขาใต้ฐานนะคะอีกฝั่งจะมียันนะคะพี่นะคะ เป็นเต่าจะพี่500บาทปลายทาง50บาทจ้ะหนุมานหลวงพ่อกลวยจะพี่จ๋าองค์เล็กนะคะพี่เป็นพิมพ์เล็กนะจ๊ะพี่อันนี้500บาทจ้ะพี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะ หลวงพ่อทวดจะพี่จ๋ารายการนี้เป็นพิมพ์2หน้านะคะพี่500บาทจ้ะพี่นะคะ เริ่มกรอบพลาสติกเก่านะคะพี่ไม่ทราบเนื้อนะจ๊ะพี่500บาทจ้ะพี่หลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกจ้ะพี่จ๋าอันนี้600บาทจ้ะนะคะ สวยงามมากจ้ะพี่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้าส่วนอันนี้จะเป็นหูยานจ้ะพี่จ๋าเนื้อจะออกสนิมแดงนะจ๊ะพี่รายการนี้800บาทจ้ะเนี่ยค่ะ รายการนี้ขอไว้ที่800บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะคะเป็นพระหูยานเนื้อสนิมแดงนะจ๊ะพี่800บาทจ้ะส่วนรายการนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ตรงก้นจะมีตะกรุดนะอันนี้ขอไว้ที่600บาทจ้ะพี่นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่ใต้ฐานจะมีตะกรุดอยู่1ดอกจ้ะพี่นะคะตามสภาพนะคะ600บาทปลายทาง50บาทจ้ะ ท้าวเวสปูหมุนจ้ะ500บาทจ้ะพี่นะคะ เก่าๆสวยๆจ้ะพี่นะคะ ตามสภาพจ้ะพี่เป็นท้าวเวสปูหมุนนะคะ500บาทจ้ะหลวงพ่อเนียมจ้ะพี่เป็นพิมพ์2หน้านะคะพี่เนื้อจะออกสนิมแดงหน่อยๆนะคะพี่ตามสภาพนะคะรายการนี้ค่ะพี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่500บาทจ้ะเหรียญหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงจ้ะพี่จ๋าด้านหลังกันเป็นอย่างนี้จ้ะพี่นะคะตามสภาพนะคะพี่แม่ค้าเองได้มาสภาพนี้นะจ๊ะรายการนี้จ้ะพี่จ๋าแม่ค้าขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทจ้ะงบน้ำอ้อยจ้ะพี่500บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะหนุมานแบกแท่นจ้ะพี่500 บาทเช่นกันจ้ะพี่ตามสภาพเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าที่น่ารักนะจ๊ะคุณลูกค้าช่วยกดถูกใจกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ องค์จะเป็นปิดตาฝังตะกรุดจ้ะพี่หลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน600 บาทจ้ะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าซุ้มกอจ้ะพี่ซุ้มกอนะคะพี่สวยงามมากจ้ะพี่รายการนี้500 บาทพอจ้ะนะคะ เป็นซุ้มกอนะคะพี่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะกิ่งจ้ะพี่เป็นกิ่งปูหมุนนะคะพี่รายการนี้500 บาทพอจ้ะพี่นะคะต่อโค้ดด้วยนะจ๊ะพี่ต่อโค้ดต่อเลขด้วยนะคะพี่ขานะคะ หลวงปู่หมุนค่ะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะลีลาจ้ะพี่เม็ดขนุนหรือเปล่าไม่แน่ใจจะ500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ สวยๆเนื้อมันๆผิวมันๆอย่างนี้นะคะพี่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ จะเป็นปกค่ะพี่เป็นพระน้ำปกนะคะพี่รายการนี้700 บาทจ้ะพี่นะคะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทไม่ทราบปกอะไรนะคะพี่ได้มาสภาพนี้จะพี่700 บาทจ้ะส่วนรายการนี้จะเป็นหลวงพ่อไปจ้ะพี่500 บาทจ้ะพี่นะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะเป็นเหรียญหล่อโบราณพ่อไปวัดกำแพงจ้า รายการนี้จะพี่สมเด็จเก่าๆไม่ทราบที่นะคะพี่500 บาทจ้ะพี่นะคะ ปลายทาง50 บาทนะคะพี่พร้อมโอนจัดส่งสินค้าให้ฟรีนะคะพี่เหรียญปู่ทิมจ้ะพี่จ๋านั่งพานจ้ะพี่500 บาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋านะคะ พระแต่ละองค์แต่ละ EP ราคาอาจจะไม่เท่ากันนะคะคุณลูกค้าค่ะนะคะ500 บาทจ้ะพี่ หลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกจ้ะพี่500 บาทเช่นกันจ้ะเนี่ยค่ะ ด้านหลังเป็นยันอย่างนี้นะคะพี่นะคะสวยงามมากจ้ะ หลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกจ้ะ หลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือจ้ะพี่รายการนี้500 บาทจ้ะพี่นะคะมีพศบอกไว้นะคะพี่2484จ้ะพี่นะคะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะรูปหล่อเก่าโบราณไม่ทราบที่จ้ะพี่รายการนี้500 บาทจ้ะพี่นะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทรูปหล่อเก่าไม่ทราบที่จ้ะ รูปหล่อโบราณพ่อไปจ้ะพี่วัดกำแพงเช่นกันจ้ะพี่องค์จะเป็นรูปหล่อนะคะ รายการนี้500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ปลายทาง50 บาทนะคะพี่พร้อมโอนจัดส่งสินค้าฟรีจ้ะ พระกิ่งจ้ะพี่นะคะ กิ่งไปรีพินาศนะจ๊ะพี่รายการนี้500 บาทจ้ะพี่นะคะปลายทาง50 บาทจ้ะ รูปหล่อเก่าโบราณไม่ทราบที่จ้ะพี่รายการนี้500 บาทจ้ะเนี่ยค่ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะเป็นรูปหล่อเก่าโบราณไม่ทราบที่นะจ๊ะส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญกลมพ่อกลวยจ้ะนะคะ เป็นเหรียญหลวงเหรียญกลมพ่อกลวยวัดโคสิตารามนะคะพี่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้า EP นี้มีแค่นี้นะคะพี่สนใจองค์ไหนยังไงนะคะภาพไม่ชัดยังไงนะคะพี่ add ไลน์หาหนูได้เลยนะคะพี่0840659180นะคะฝากคุณลูกค้าก่อนคุณลูกค้าใหม่กดถูกใจกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ EP นี้มีแค่นี้ค่ะพี่สวัสดีค่ะ